นี่เป็นในหลักสูตรนะครับสำหรับวันนี้เลยต้องแจ้งก่อนว่าวันนี้เนื้อหาหลักๆนะครับจะเน้นเรื่องการวิเคราะห์งานนะครับซึ่งหลายๆท่านเป็นจป.ประจำองค์กรใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นระดับวิชาชีพระดับเทคนิคขั้นสูงหรือจป.หัวหน้างาน หรืออื่นๆผู้ที่สนใจนะครับจะต้องมีการวิเคราะห์งานซึ่งในวันนี้เนื้อหาของเราเนี่ยจะเน้นทบทวนให้ด้วยนะครับเรื่องการวิเคราะห์งานเบื้องต้นต้องพิจารณาอะไรบ้างนะครับทีนี้ในส่วนของวันนี้ในการอบรมเนี่ยที่ได้แจ้งไปเบื้องต้นอย่างน้อยให้จป.ทุกท่านนะครับได้ เหมือนกับทบทวนการวิเคราะห์งานเรามองเรื่องงานมอง ทุกวันนี้อีกหลักสูตรหนึ่งใช่ไหมครับที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษเลยเนาะในช่วงหลังเนาะเนื่องจากมีกฎหมายใหม่ใช่ไหมครับบทบาทหน้าที่จป.โดยเฉพาะระดับวิชาชีพอะครับระดับวิชาชีพอะโอ้โหอาจารย์โจเราจะต้องอบรมเรื่องของโรคจากการทำงานก่อนเริ่มงานแล้วระหว่างที่ปฏิบัติงานด้วยนะตอนนี้ คือตอนนี้ครับกระทรวงแรงงานเนี่ยที่ออกกฎหมายใหม่มาเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเน้นแค่เรื่องอุบัติเหตุใช่ไหมครับอุบัติเหตุโอ้เครื่องจักรหนีบมือไฟไหม้กลายเป็นว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเราไปมองข้ามไงครับเรื่องการเจ็บป่วยโรคจากการทำงานขาดการควบคุมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในการทำงานในองค์กรนะครับมันก็เลยต้องมีกฎหมายตัวนี้มาค่อนข้างเยอะเลยแต่ถามว่าแล้ววันนี้อาจารย์โจ JSA เนี่ยมันต้องใช้ด้วยไหมโรคจากการทำงานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าในการวิเคราะห์เนาะเราก็ต้องดูอันตรายหน้างานใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุโรคจากการทำงานจป.ทุกท่านเนี่ยโอ้โหมองภาพกว้างได้เลยตรงเนี้ยเราจะได้รู้นะว่า จากการเชื่อมเนี่ย เราแบ่งขั้นตอนแล้วอันตรายเนี่ยแล้วในการมองอันตรายเนี่ยในเรื่องของค้นหาอันตรายใช่ไหมครับในงานเชื่อมเนี่ยอย่างน้อยเลย เกิดอุบัติเหตุก็ได้หรือเกิดโรคการเจ็บป่วยจากการทำงานก็ได้ เข้าระบบทางเดินหายใจถูกผิวหนังใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งในกรณีที่อุบัติเหตุเวลาที่สะเก็ดไฟเนี่ยไปถูกเชื้อเพลิงแล้วเกิดเพลิงไหม้จป.ทุกท่านหรือหัวหน้างานที่ร่วมวิเคราะห์เนี่ยเราจะได้วางร่วมกันผมใช้คำว่าร่วมกันวางมาตรการที่เหมาะสมควบคุมไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็โรคจากการทำงานนั่นเองนี่คือ concept เนาะในวัตถุประสงค์การอบรมนะครับเป็นการทบทวนหน้างานแล้วก็เราก็จะได้ในเรื่องของมาตรการป้องกันนะครับที่เหมาะสมสำหรับหน้างานท้ายที่สุดเลยก็คือเพื่อความปลอดภัยนี่แหละครับที่ target KPI ใช่ไหมครับแต่ทีนี้เรามาดูต่อแล้วว่าอาจารย์โจเอาละถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นขออนุญาตผมใช้คำว่าทบทวนเนาะว่าความปลอดภัยในการทำงานตรงนี้ครับความปลอดภัยในการทำงาน concept อะองค์กรทุกท่านน่ะอาจารย์โจที่เรามาประเมินความเสี่ยงเนี่ยเนื่องจากหน้างานเราอะมันมีอุบัติเหตุเกิดเยอะอาจารย์โจแล้วยังมีการเจ็บป่วยมีข้อร้องเรียนใช่ไหมครับในด้านความปลอดภัยเนี่ยจากพนักงานก็ดีหรือจากชุมชนรอบข้างก็ว่ากันไป แน่นอนเราก็อยากให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานใช่ไหมครับทุกคนจะได้ run process ได้ตามปกติและที่สำคัญนะครับความปลอดภัยก็คือสภาวะปกติครับไม่ได้มีการประสบอันตรายจากการทำงานเนาะสำคัญเลยครับพนักงานผู้ปฏิบัติงานหรือตัวทุกท่านเองเนี่ยมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ปกติเนาะมาทำงาน32ใช่ไหมครับกลับไปก็32ทีนี้เอ๊ะนันโจแล้วถ้าเกิดว่าอย่างอุบัติเหตุจากการทำงานเนี่ยแน่นอนเลยที่ขึ้นในสไลด์ตรงนี้นะครับมันก็มี10ประเภทด้วยกันทุกท่านลองพิจารณา โอ้พื้นที่การทำงานเครื่องไม้เครื่องมือนะยกเคลื่อนย้ายลื่นล้มพลัดตกชนกระแทกนะครับเครื่องจักรไฟฟ้ายานพาหนะนะครับหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรต่างๆนะครับเครนรถโฟล์คลิฟต์อะไรต่างๆที่เราใช้หน้างานตรงนี้มันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เลย เหมือนล่าสุดเนาะที่ว่าใช้อะไรนะครับหินเจียใช่ไหมแล้วหินเจียกระเด็นถูกคนใช้งานตรงนี้บ้านเราก็เกิดค่อนข้างบ่อยนะตรงนี้นะครับในลักษณะหรือที่ยอดฮิตเลยเนาะก็จะเป็นในลักษณะของการตกจากที่สูงใช่ไหมครับแล้วเสียชีวิตหรือเกิดการพิการเกิดขึ้นจากการตกจากที่สูง มันก็เป็นอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับตรงนี้เลยอาจจะแต่ถ้าเรามาวิเคราะห์ JSA เนี่ยเราจะไม่มองแค่อุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นนะครับแต่จป.จะต้องคาดการณ์แล้วว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยอย่างพนักงานออฟฟิศเราเนี่ยใช้สายไฟนะอุปกรณ์ไฟฟ้านะเครื่องถ่ายเอกสารเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เปิดบริษัทมาเรายังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยแต่ในการวิเคราะห์จป.ต้องมองแบบ worst case นะครับว่าโอ้โหอะไรก็ตามที่เราเอ๊ะเป็นไปได้ไหมอ่ะพนักงานเขานั่งเก้าอี้ในการทำงานแล้วเนี่ยเขาจะมีปัญหาด้านการยศาสตร์ตกเก้าอี้ได้ไหมถ้าไม่มีพนักพิงใช่ไหมครับหรือเอ๊ะคนทำงานออฟฟิศเนี่ยสายตาเขาผิดปกติได้ไหมถ้าแสงสว่างในออฟฟิศของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับหรือปลั๊กไฟที่เขาใช้เนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้ามันมีรอยแตกนะหรืออุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยถูกไฟดูดได้ไหมนี่คือสิ่งที่อาจจะต้องมองให้ละเอียดที่สุดนะครับเพื่อเขาเรียกว่าประโยชน์ในการควบคุมต่อไปแต่ถ้าเรามองข้าม อาจจะรอให้มันเกิดก่อนเหรอ ส่วนใหญ่บ้านเราเนาะ เดี๋ยวรอให้มันเกิดก่อนอาจารย์ตอนนี้มันยังไม่เคยเกิดเลย นะครับมันก็อาจจะแก้ไขไม่ทันมีความสูญเสียการชี้บ่งอันตรายการวิเคราะห์อันตรายเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยเริ่มมั่นใจเพิ่มมากขึ้นแล้วโอ้โหแสดงว่าเราก็มองงานหน้างานมองแหล่งอันตรายมองอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็มองโรคจากการทำงานตามสภาพแวดล้อมหลังจากนั้นครับจบเรียบร้อยแล้วเราก็มาเข้าสู่กระบวนการทำ JSA แล้วก็จะทบทวน JSA ให้ Job Safety Analysis หรือ JSA นะครับตัวเนี้ยหัวหน้างานจะทำได้อยู่แล้วตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับแต่จป.วิชาชีพเทคนิคขั้นสูงหรือจป.เทคนิคจะต้องรู้ขั้นกว่า ก็คือต้องอบรมเขาได้นะครับตรงนี้ จาก concept ของเราเอ๊ะอาจารย์โจ ไอ้เครื่องมือตัวนี้มันก็เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับในเรื่องการค้นหาอันตราย จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้ค้นหาอันตรายไม่ได้ป้องกันแค่อุบัติเหตุใช่ไหมครับเหมือนกับเมื่อกี้เนี่ยที่เราเริ่มค้นหาแล้วอะเราจะรู้อุบัติเหตุแล้วก็โรคจากการทำงานแล้วเราก็หามาตรการป้องกันที่เหมาะสมเท่านั้นเองมันก็เป็นกระบวนการหนึ่งใน JSA นั่นแหละครับ ขั้นตอนแน่นอนเลยแสดงว่าJSA เนี่ยเราก็สามารถต่อยอดจะนำไปทำเป็นขั้นตอนการทำงานที่ปลอดภัยได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับการใช้ประโยชน์ของเครื่องมือตัวนี้เลย บางองค์กรก็อ๋ออาจารย์โจที่เราวิเคราะห์ให้เรารู้อันตรายแต่ละขั้นตอนให้เรารู้วิธีการทำงานที่ปลอดภัยท้ายที่สุดองค์กรเราจะทำเป็น procedure ใช่ไหมครับเป็นกฎระเบียบขั้นตอนการทำงานด้านความปลอดภัยเหมือนกับการประกอบเฟอร์นิเจอร์เราก็วิเคราะห์เสร็จปุ๊บเราจะได้ขั้นตอนแล้วเพราะว่าในการวิเคราะห์เรารู้แล้วว่ามีปอดใช่ไหมมีแสงใช่ไหมมีการยืนทำงานทั้งวันเราก็เลยต้องมีการกำหนดเป็นวิธีการทำงานที่ปลอดภัยหรือท่าทางการยกไงต้องยกยังไงใช่ไหมเราก็เลยมากำหนดเป็นขั้นตอนนี่คือ concept JSA ต่อยอดนะครับ และที่สำคัญ JSA เนี่ยเราไม่ได้เน้นแค่เรื่องของอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับเรามองครอบคลุมซึ่งตอนนี้ WHO กระทรวงแรงงานไม่ได้มองแค่อุบัติเหตุเนาะเขามองเรื่องโรคจากการทำงานให้พิจารณาอันตรายอื่นๆก็คือสภาพแวดล้อมในการทำงานนี่แหละจริงๆแล้วบางครั้งเรามองข้ามนะครับตรงนี้อาจจะต้องลองหันกลับไปพิจารณาแล้วแหละหรือแม้กระทั่งการยศาสตร์ด้วยตรงนี้เลยที่แน่ๆเลยครับเพื่อให้ผู้บริหารผลักดันให้เป็นไปตามระเบียบมาตรการสังเกตได้ว่าอ๋อ เวลาที่หัวหน้างานร่วมกับจป.เราเนาะวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องนำเสนอผู้บริหารต่อใช่ไหมครับให้ท่านรับทราบเพราะว่าในหลายๆขั้นตอนเนี่ยมันใช้เงินไง <laughs> เอาใช้เงินยังไงล่ะโจก็ซื้อเอียปลั๊กนะซื้ออะไรล่ะซื้ออุปกรณ์หรือว่าต้องปรับปรุงระบบระบายอากาศใช่ไหมครับอย่างน้อยให้ท่านทราบว่าโรงงานบริษัทเราเนี่ยหน้างานเนี่ยอันตรายมีตรงนี้นะแล้วเราจะต้องทำอย่างไรผู้บริหารท่านก็approve หรือเปล่านะครับถ้า approve ก็ดีเลยหรือท่านไม่ได้ approve หรือมีบางท่านมีจป.หลายๆท่าน โจอาจารย์โจเนี่ยเขาไม่ทำตามที่นำเสนอเลยวันรุ่งขึ้นลาออกเลย อย่าถึงขั้นนั้นนะถ้าต้องเข้าใจนายจ้างด้วยใช่ไหมอย่างตัวผมเองผมก็มาเรียนรู้นะสมัยจบใหม่ๆเนี่ยโอ้ยไฟแรงมากเลยนะ เขาเรียกว่าตอนจบใหม่นี่ทฤษฎีนี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะเนาะเวลาเรียนผมเรียนมา4 ปีใช่ไหมพอทำงานหน้างานจริงนี่ต้องได้ตามที่เราเรียนมาแรกๆนะหมายถึงแรกๆนะครับ แต่พออยู่ๆไปปุ๊บเริ่มแบบเฮ้ยบางครั้งเรานึกถึงเนาะถ้าเราเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยเราต้องมาลงทุนตรงเนี้ยเอ๊ะสิ่งที่ได้มันคุ้มทุนหรือเปล่าใช่ไหมครับอาจจะต้องคิดอาจจะต้องมีแผน2อ่ะระบบระบายอากาศไม่ได้เพราะว่ามันหลายล้านใช่ไหมครับลองมาดู พัดลมระบายอากาศพอได้ไหม พัดลมระบายอากาศไม่ได้อีก <laughs> อุปกรณ์ safety ถัดมาเนี่ยที่มันเหมาะสมแล้วกันเนาะดีกว่าผมใช้คำว่าอันนี้ให้กำลังใจทุกท่านเลยเนาะคืออย่างน้อยได้มาตรการตัวใดตัวหนึ่งหรือมีผ้าปิดจมูกบางๆให้ใส่อะไรเงี้ยดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ อย่างน้อยเราได้ผลักดันเต็มที่ใช่ไหมครับเดี๋ยวในอนาคตต่อไปเนี่ยพอเราทำตรงเนี้ยมันเห็นภาพมันเห็นอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นวงเล็บสำหรับหลายๆท่านที่อยู่ในองค์กรที่เบื้องต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ความสำคัญด้านนี้โดยตรงนะครับเพราะเราใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปก็ได้แต่ถ้าเกิดบางท่านโชคดีไงครับโอ้โหอาจารย์โจเราเข้ามาทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะอ่ะถือว่าเป็นโชคดีนะครับในการจัดการแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเราก็อาจจะต้องมีแผน2แผน3ต่อไปนะครับแต่ที่แน่ๆให้ผู้บริหารเห็นความสำคัญได้เขาจะเห็นยังไงอ่ะก็นี่ไงครับสถิติอุบัติเหตุเนาะผลตรวจสภาพแวดล้อมหรือว่าผลตรวจสุขภาพอะไรต่างๆตรงนี้แหละนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสนอปรับปรุงหน้างานได้ แล้วอาจารย์โจแล้ว JSA เนี่ยมันมีชื่อนี้เรียกอย่างเดียวไหมอ่ะ Job Safety Analysis อย่างปิโตรใช่ไหมครับแพนปิโตรเคมีเนี่ยเขาอาจจะเรียกชื่ออื่นก็ได้นะเป็น JHA Job Hazard Analysis นะครับหรือว่าตัวอื่นก็คือ Safety Task Assignment เนาะแต่ถ้าเป็นสากลทั่วไปที่เรานิยมเรียกกันก็คือ JSA นะครับ Job Safety Analysis ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยJSA คืออะไรก็คือการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยเราจะวิเคราะห์ทีละขั้นตอนการทำงานก็คือ step by step เลย จากเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับที่ทุกท่านได้วิเคราะห์มาพื้นที่ในการทำงานที่เราพิจารณาที่เราประเมินที่เราวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยลองเจาะลึกลงไปอีกว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้เขามีงานอะไรบ้างนะมีการประกอบเฟอร์นิเจอร์นะมีการผสมสารเคมีนะมีการขนย้ายใช่ไหมครับสารเคมีโดยใช้รถโฟล์คลิฟต์อย่างเงี้ยก็ต้องมองไปแล้วแต่ละลักษณะงานเรามีงานอะไรบ้าง อันนี้คือระบุงานละเริ่มละจากพื้นที่การทำงานแต่ที่แน่ๆเลยจุดเริ่มต้นของเหตุอันตรายก็ต้องพิจารณาสถานที่พื้นที่ที่เราวิเคราะห์กันสักครู่นี้แหละครับเราจะรู้ละเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้ที่ท่านหนึ่งให้มาเนี่ยโอ้พอเลือกพื้นที่ประกอบเฟอร์นิเจอร์เสร็จปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าโอ้โหเขามีสภาพแวดล้อมอะไรบ้างใช่ไหมครับแล้วก็มีเรื่องประเด็นแหล่งอันตรายก่อให้เกิดอุบัติเหตุอะไรได้บ้างตรงนั้นเลยหลังจากนั้นครับเราวิเคราะห์จากตัวอย่างเพื่อนสักครู่นี้แล้วก็ให้วิเคราะห์เฉพาะงานใดงานหนึ่งคือต้องวิเคราะห์ทีละงานนะครับทีละงานแล้วอย่างที่ผมบอกไงโดยทั่วไปถ้าจป.สูงสุดขององค์กรจะวิเคราะห์คนเดียวอ่ะจะเกรงว่าอาจจะไม่มีประสิทธิภาพ เท่ากับร่วมกันวิเคราะห์กับหน้างานเพราะอย่าลืมนะหน้างานเขาปฏิบัติจริงใช่ไหมครับเขาจะมีข้อมูลที่ละเอียดดีเทลที่ลึกซึ้งมากกว่าที่ทุกท่านเนี่ยได้วิเคราะห์ด้วยนะครับตรงนี้เลยประสิทธิภาพและที่สำคัญไม่ใช่อะไรถ้าหน้างานเขาได้มีส่วนร่วมวิเคราะห์เองเขาจะได้ความร่วมมือในการทำมาตรการควบคุมไงเดี๋ยวเขาจะบอกไม่ได้อ้าวจป.ทำ <laughs> ส่วนใหญ่ใช่ไหมเคยไหมครับเอ้าจป.ออกกฎระเบียบจป.ก็ทำเองสิหน้างานเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ยอยู่ดีๆก็มาให้ใส่หน้ากากอยู่ดีๆก็มาให้ทำขั้นตอนตรงนั้นตรงนี้มันจะเกิดประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเราให้เขามีส่วนร่วมเนี่ยส่วนหนึ่งเลยอ่ะเขาก็จะบอกปัญหาอุปสรรคนะหน้างานนะจป.ก็เอ๊ะตรงนี้ได้ไหมมาคุยกันถ้าได้โอเคท้ายที่สุดเขายอมรับเขาก็จะเกิดความร่วมมืออันนี้ในแง่จิตวิทยาสังคมด้วยนะครับ หลังจากนั้นเอาละ แล้ว JSA เนี่ยเราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับในการวิเคราะห์ต้องมีรายละเอียดมากพอระบุอันตรายแนวโน้มอันตรายเกิดไฟดูดเนื่องจากสายไฟมีรอยแตกชำรุดใช่ไหมครับสารเคมีเกิดการฟุ้งกระจายมีผลต่อระบบทางเดินหายใจก่อให้เกิดโรคมะเร็งในระยะยาวก็ว่าไปนะอันนี้เป็นรายละเอียดในการวิเคราะห์2ครับมีรายละเอียดโอเคครบถ้วนแล้วก็ต้องมีทีมงานหัวหน้างานร่วมกับลูกน้องเขาใช่ไหมครับถ้าโดยทั่วไปนะครับถ้าตามหลัก safety เจตนารมณ์กฎหมายเลยโดยตรงเนี่ยเขาต้องการให้ทางหัวหน้างานเนี่ยกับลูกน้องเขาเนี่ยครับในพื้นที่เนาะวิเคราะห์หน้างานแต่จะมีจป.เราเนี่ยจป.สูงสุดในองค์กรจะเป็น consult ครับอาจจะเชิญมาอบรมมา เดี๋ยวทางบริษัทเรานะจะมีการชี้บ่งอันตรายประเมินความเสี่ยงโดยใช้ JSA นี่คือเครื่องมือนี่เกณฑ์นะจป.ให้ความรู้ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเอาเกณฑ์ตัวนี้ให้ทีมงานในส่วนของหัวหน้างานได้มีส่วนร่วมในการจัดทำให้เขาประเมินนะครับโดยที่มีทุกท่านเนี่ยเป็น consult นะ และที่สำคัญเอาละทำงานเป็นทีมกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติแน่นอนเลยเป้าหมายก็แน่นอนว่าจะต้อง ผลักดันให้เกิดการปฏิบัติได้ใช่ไหมครับแล้วยังต้องนำไปใช้ในการส่วนใหญ่เนี่ยมันคือถามว่ามันคือ procedure ตัวหนึ่งเลยแหละ JSA ครับเพราะมันแสดงขั้นตอนการทำงานชัดเจนใช่ไหมเราเอาตัวเนี้ยคือผมไปดูหลายๆโรงงานหลายๆบริษัทนะเขาจะเอา JSA เนี่ย3ช่องตรงนี้ครับไปติดหน้าเครื่องเลย ไปติดที่บอร์ดในลายผลิตไปติดหน้าเครื่องเวลาสอบถามมีขั้นตอนการทำงานใช่ไหมตามกฎหมายต้องมีขั้นตอนการทำงานแล้วมีการอบรมก็เอา JSA มาตอบได้ครับเพราะมันแสดงขั้นตอนนี่ไงอาจารย์ก็คือหัวหน้างานเนี่ยจะเอา JSA ที่ติดอยู่ที่หน้างานเนี่ยสอนงานลูกน้องเขานะแล้วก็ให้เซ็นรับทราบเนี่ยเราจะทำช่องลายเซ็นให้ลูกน้องเนี่ยเซ็นด้านล่างด้วยหัวหน้างานก็เป็นวิทยากรอบรม on the job training จบเรียบร้อย มีการอบรมครับตรงนี้แล้วที่สำคัญพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็แน่นอนเลยเราก็ต้องมีการสรุปผลใช่ไหมครับ ทำ JSA เสร็จแล้วเรามีการติดตาม3เดือนอาจารย์โจพนักงานร้องเรียนมา <laughs> สมมุติ มาตรการป้องกันแก้ไขติดกาดพอติดไปปุ๊บกาดมันใหญ่เนี่ยสมมุตินะผมยกตัวอย่างนะเอ้ยมันไม่เหมาะสมเนี่ยครับพนักงานเขาร้องเรียนโอ้โหพี่ทำงานได้ช้าลงเราก็สามารถปรับปรุงแก้ไขได้คือผมกำลังจะบอกว่าการทำ JSA ไม่ใช่ครั้งเดียวจบนะครับมาตรการที่เราใช้เนี่ยลองพิจารณาต่อนะว่า ในการทำระบบตรงนี้หรือว่าในการทำข้อปฏิบัติตรงนี้หน้างานเนี่ยหลังจากที่เขาได้ใช้จริงเนี่ยเขามีปัญหาหรือเปล่ามีข้อร้องเรียนไหมแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าบางท่านบอกโอ้โหอาจารย์โจ ก็เราใช้แล้วนะเศษเหล็กกระเด็นเข้าตาเศษไม้เฟอร์นิเจอร์กระเด็นเข้าตาไม่มีเลยแสดงว่ามาตรการที่เราเลือกใช้ไปร่วมกับหัวหน้างานมีประสิทธิภาพเพราะมันไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้ามันในทางกลับกันไงมันทุกเดือนนะอาจารย์โจมันเข้าทุกเดือนเลยนะสมมติ ทุกเดือนเลยนะแล้วไม่พอแถมยังแบบว่าข้อร้องเรียนพนักงานอีกอะตรงนั้นเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยเราก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆได้นะครับตรงนี้จนกว่าเราจะพบว่าวิธีเนี้ยมันเหมาะสมกับหน้างานเรามากที่สุดนะครับโอเคอันนี้เป็นในสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงในกระบวนการในการทำ JSA นะครับ Job Safety Analysis